สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำในหัวข้อถัดไปนะคะ นั่นก็คือการจัดกลุ่มลูกค้าและการตั้งราคาตามกลุ่มค่ะ ซึ่งทั้งสองฟังก์ชันนี้จะช่วยให้ท่านบริหารกลุ่มลูกค้าที่เข้ามาซื้อสินค้าได้อย่างยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้น เพราะทางโรงงานสามารถที่จะตั้งราคาให้กับตัวแทนจำหน่าย งานโครงการลูกค้าทั่วไป หรือลูกค้ากลุ่มอื่นๆ โดยที่แต่ละกลุ่มลูกค้าจะเห็นราคาที่แตกต่างกันออกไป บอกเลยว่าข้อดีในส่วนนี้จะทำให้ท่านไม่เสียโครงสร้างราคาขายนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าค่ะ ให้ท่านนะคะเข้าไปที่เมนูกลุ่มลูกค้า หลังจากนั้นเลือกเมนูย่อยจัดการกลุ่มลูกค้า ท่านจะพบกับกลุ่มลูกค้าที่ทางระบบได้ตั้งค่าเริ่มต้นไว้ให้ค่ะ หากท่านต้องการเปลี่ยนชื่อกลุ่มลูกค้า ให้กดที่ปุ่มปากกาตรงนี้เพื่อทำการแก้ไขได้เลยค่ะ หรือหากต้องการเพิ่มกลุ่มลูกค้าใหม่ กดที่ปุ่มบวกเพิ่มลูกค้า ตรงนี้ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นกรอกข้อมูลที่ต้องการกดบันทึกได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ท่านก็จะได้กลุ่มลูกค้าที่ต้องการแล้วนะคะหลังจากที่ท่านทำการจัดกลุ่มลูกค้าแล้ว ต่อไปให้ท่านไปที่รายชื่อลูกค้าค่ะ ระบบจะแสดงรายชื่อลูกค้าที่เคยซื้อสินค้าจากร้านค้าของท่านทั้งหมดโดยการจัดกลุ่มลูกค้านี้ ท่านสามารถทำได้โดยการเลื่อนหน้าจอไปทางด้านขวามือ และกดปุ่มปากกา ท่านจะสามารถเลือกกลุ่มลูกค้าและสาขาประจำของลูกค้าได้ค่ะสำหรับลูกค้าที่ยังไม่เคยซื้อสินค้าจากร้านของท่าน ท่านจะต้องทำการกดที่ปุ่มเพิ่มลูกค้าจากระบบก่อนนะคะ จากนั้นกดเพิ่มลูกค้าจากการค้นหา ซึ่งการค้นหานี้สามารถค้นหาจากรายละเอียดของลูกค้าเพื่อทำการจัดกลุ่มได้ทันที เมื่อท่านเพิ่มลูกค้าเข้ามาแล้ว ท่านสามารถจัดกลุ่มลูกค้าด้วยตัวเองได้ โดยกดปุ่มปากกาตามวิธีข้างต้นได้เลยค่ะ หลังจากที่ท่านจัดกลุ่มลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านไปที่เมนูตั้งราคาตามกลุ่ม การตั้งราคาตามกลุ่มท่านสามารถเลือกได้ในระดับสาขาเลยนะคะโดยปกติการตั้งราคาตามกลุ่มของสาขาจะถูกตั้งค่าตามราคาของร้านค้าไว้แล้ว หากท่านต้องการเปลี่ยนแปลงให้เข้าไปจัดการตามรายสาขาได้เลยค่ะ ซึ่งมีวิธีการจัดการสองแบบนะคะ วิธีที่หนึ่งให้ท่านเข้าไปที่เมนูย่อยราคาตามกลุ่มร้านค้า ท่านจะเห็นรายละเอียดสินค้าและกลุ่มลูกค้าสำหรับการตั้งราคาตามกลุ่มนั้น สามารถทำได้ง่ายๆ เพียงท่านกดที่ปุ่มปากกาตรงนี้เลยค่ะ ก็สามารถกรอกราคาที่ท่านต้องการขาย อย่าลืมกดเครื่องหมายถูกด้วยนะคะ วิธีการนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ และวิธีที่สองเป็นการตั้งราคาตามกลุ่มทีละหลายรายการค่ะ ให้ท่านกดที่ปุ่ม Import และกดดาวน์โหลด Template ท่านจะได้รับ Template ตามที่หน้าจอแสดงนะคะ ท่านสามารถกรอกรายละเอียดสินค้า รายการสินค้า ราคาตามกลุ่มที่ท่านต้องการได้เลยค่ะ ขอยกตัวอย่างเช่น สินค้าถังดอส สองพัน ลิตร กลุ่มแพลตินัมจะได้ราคา สาม พันห้าร้อย บาท กลุ่มทองจะได้ราคา สามพันแปดร้อย บาท สินค้าถัง Dot Hero สองพัน ลิตร กลุ่มแพลตินัมจะได้ราคา หกหมื่นแปดพัน บาท กลุ่มทองจะได้ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทเป็นต้นค่ะ เมื่อท่านทำการตั้งราคาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดบันทึกได้เลยค่ะ จากนั้นให้ท่านกลับมาที่หน้าจอทำการกดปุ่ม Import เลือกไฟล์ที่เตรียมไว้ หลังจากนั้นกดตรวจสอบข้อมูลเพื่อนำข้อมูลเข้าระบบ หากข้อมูลถูกต้องให้ท่านทำการกดปุ่มนำเข้าได้เลยค่ะเพียงเท่านี้ท่านก็สามารถจัดกลุ่มลูกค้าและจัดการราคาให้แต่ละกลุ่มลูกค้าในตลาดโดยไม่เสียโครงสร้างราคาแล้วค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่ต้องการสร้างโปรโมชั่นให้ท่านไปที่เมนูโปรโมชั่นและเข้าสู่เมนูย่อยเลือกโปรโมชั่นของฉัน ระบบจะพามาที่หน้าจอการแสดงผลของโปรโมชั่นที่ท่านได้เคยตั้งค่าไว้ค่ะ ในการเพิ่มโปรโมชั่นนะคะให้ท่านกดที่ปุ่มเพิ่มโปรโมชั่นตรงนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งการเพิ่มโปรโมชั่นนะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม รูปแบบดังนี้ รูปแบบที่หนึ่ง Combo Set เป็นการจัดเซตสินค้าและตั้งราคาของสินค้าในแต่ละเซตนั้นๆ รูปแบบที่สอง ของแถมเป็นการจัดรายการสินค้าที่มีของแถม โดยท่านสามารถเลือกรายการสินค้าแถมจากร้านของท่านได้เลย หรือหากท่านต้องการแถมสินค้าอื่นที่ไม่มีในร้านของท่าน ให้ท่านสร้างรูปภาพเพื่อแสดงรายการของแถมได้เลยค่ะ รูปแบบที่สาม ซื้อมากถูกกว่า เป็นการจัดรายการสินค้าต้องการให้ลูกค้าซื้อในปริมาณมากๆ และราคาถูกลงตามสเต็ปค่ะ โดยความสามารถพิเศษของการสร้างโปรโมชั่นบน Allkons M นั้น ท่านสามารถกำหนดการใช้งานได้ สาม แบบเลยนะคะ มีรายละเอียดดังนี้ค่ะ แบบที่หนึ่ง ตั้งโปรโมชั่นเฉพาะสาขาหรือกลุ่มลูกค้า แบบที่สอง ตั้งโปรโมชั่นเฉพาะบางพื้นที่เป็นรายจังหวัด และแบบที่สาม ตั้งโปรโมชั่นเฉพาะรายชื่อลูกค้าค่ะ ขอบอกว่าการสร้างโปรโมชั่นนั้นไม่ยากเลยค่ะ เรามาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่านะคะสำหรับการสร้างโปรโมชั่นแบบ combo set ขั้นตอนที่หนึ่ง ให้ท่านทำการตั้งชื่อโปรโมชั่น ขั้นตอนที่สอง ให้ท่านเลือกประเภทของลูกค้านะคะ ขั้นตอนที่สาม ให้ท่านเลือกช่วงเวลาโปรโมชั่น วันเริ่มต้นจนถึงวันสิ้นสุดโปรโมชั่น ว่าจะเป็นวันไหน และวันที่ท่านจะจัดส่งสินค้าให้ลูกค้าคือวันที่เท่าไหร่ค่ะ ขั้นตอนที่สี่ ให้ท่านทำการเพิ่มรูปภาพ โดยขนาดที่เหมาะสมอยู่ที่ แปดร้อยคูณแปดร้อย พิกเซลนะคะ ในส่วนนี้ท่านสามารถมาเพิ่มภายหลังได้ค่ะ และในขั้นตอนที่ห้า ให้ท่านกรอกรายละเอียดโปรโมชั่น และวิธีการใช้งานค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ท่านกดปุ่มถัดไป ระบบจะพาท่านมาที่หน้าจอการเลือกสินค้า ให้ท่านเลือกรายการสินค้าที่ต้องการจัดโปรโมชั่น หลังจากนั้นกดเพิ่มสินค้า แล้วใส่รายละเอียดของโปรโมชั่น combo set ได้แก่จำนวนชิ้นและราคาขาย เมื่อท่านกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ท่านทำการกดบันทึก โดยท่านสามารถตรวจสอบข้อมูลความถูกต้องของโปรโมชั่นก่อนที่จะเปิดการใช้งาน ถ้าท่านต้องการเปิดการใช้งาน ให้ท่านกดปุ่มสวิตช์ที่อยู่ตรงนี้ได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการสร้างโปรโมชั่นแบบของแถมสำหรับในขั้นตอนที่ หนึ่งถึงห้า ให้ท่านกรอกรายละเอียดเหมือนกับการสร้างโปรโมชั่นแบบ combo set เลยค่ะ หลังจากนั้นทำการกดปุ่มถัดไป ระบบจะพาท่านมาเลือกรายการสินค้า ให้ท่านนะคะกดปุ่มเพิ่มสินค้าเพื่อทำการเลือกรายการสินค้าที่ต้องการจัดโปรโมชั่น หลังจากนั้นกดเพิ่มสินค้าออกราคาของโปรโมชั่นที่ท่านต้องการ โดยด้านล่างตรงนี้นะคะ ท่านจะเห็นรายการสินค้าของแถมค่ะ ให้ท่านกดเพิ่มด้วย เอส เค ยู ตรงนี้นะคะ แล้วเลือกรายการสินค้าที่ท่านต้องการแถม และทำการกดบันทึกได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้การสร้างโปรโมชั่นของแถมก็สำเร็จแล้วค่ะ และสำหรับการสร้างโปรโมชั่นแบบซื้อมากถูกกว่า บอกเลยว่าขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยนะคะ โดยในขั้นตอนที่ หนึ่งถึงห้า ให้ท่านกรอกรายละเอียดเหมือนการสร้างโปรโมชั่นแบบที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นได้เลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็กดปุ่มถัดไป ระบบจะพาท่านมาเลือกรายการสินค้านะคะ โดยท่านสามารถเลือกรายการสินค้าเพื่อทำการสร้างโปรโมชั่นซื้อมากถูกกว่า หรือใช้โปรโมชั่นที่ท่านได้เคยสร้างไว้แล้วเพื่อทำโปรโมชั่นนี้ได้เลยค่ะการเลือกโปรโมชั่นซื้อมากถูกกว่า ท่านสามารถเลือกโปรโมชั่นจากโปรโมชั่น combo set ที่ท่านได้เคยตั้งค่าไว้ได้เลยนะคะ จากนั้นให้ท่านกดเพิ่มหรือเลือกสินค้า และกดเพิ่มเข้ามาในโปรโมชั่นซื้อมากถูกกว่าได้เลยค่ะ เมื่อเลือกสินค้าหรือโปรโมชั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านกดปุ่มเพิ่มจำนวนเพื่อทำการระบุจำนวนที่ท่านต้องการให้ลูกค้าซื้อของ โดยจะต้องกำหนดอย่างน้อย สอง ชิ้นขึ้นไปนะคะตรงนี้ท่านสามารถเพิ่ม step การซื้อได้อย่างไม่จำกัดเลยค่ะ ขอยกตัวอย่างนะคะ step ที่ หนึ่ง ลูกค้าซื้อสินค้าตั้งแต่ สอง ชิ้นขึ้นไป จะได้ราคา แปดพันแปดร้อย บาทต่อชิ้น step ที่ สอง หากลูกค้าซื้อสินค้าตั้งแต่ ห้า ชิ้นขึ้นไป จะได้ราคา แปดพันเจ็ดร้อย บาทต่อชิ้นเป็นต้นค่ะเมื่อเสร็จแล้วก็ทำการกดบันทึก เพียงเท่านี้การสร้างโปรโมชั่นทั้ง สาม แบบก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับวิธีการใช้งานแบบ template ขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ ให้ท่านกดที่ปุ่ม Import ตรงนี้ค่ะ จากนั้นทำการเลือกประเภทของโปรโมชั่น ระบบจะแสดงปุ่มดาวน์โหลด template ขึ้นมาตามแต่ละประเภทของโปรโมชั่นค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะ จะมาสอนการใช้งาน template โปรโมชั่นในแต่ละแบบกันค่ะ เรามาเริ่มที่ template โปรโมชั่นแบบ combo set กันเลยดีกว่าค่ะ เมื่อท่านเปิด template ขึ้นมาแล้วจะเห็นว่าด้านล่างจะมีแถบการใช้งานทั้งหมด สาม แถบนะคะ แถบที่ หนึ่ง เป็นการสร้างโปรโมชั่นตามสาขา แถบที่ สอง เป็นการสร้างโปรโมชั่นตามพื้นที่ และแถบที่ สาม เป็นการสร้างโปรโมชั่นตามรายชื่อลูกค้าค่ะ หากท่านนะคะต้องการสร้างโปรโมชั่นแบบใดแบบหนึ่ง ให้ท่านกรอกเพียงแถบใดแถบหนึ่งเท่านั้นนะคะ โดยตัวอย่างในวันนี้จะเป็นการสร้างโปรโมชั่นตามสาขาค่ะสำหรับวิธีการกรอกข้อมูลนะคะ ในช่อง A ให้ท่านตั้งชื่อโปรโมชั่น หากท่านมีรายการสินค้า combo set กี่รายการ ให้ท่านทำการใส่เท่าชื่อโปรโมชั่นเดียวกันในทุกบรรทัดตามตัวอย่างได้เลยค่ะ ช่อง B เป็นการระบุเลขที่โปรโมชั่นนะคะ โดยระบบจะสร้างเลขที่โปรโมชั่นขึ้นมาให้ หากเป็นโปรโมชั่นใหม่ ให้ท่านเว้นช่องนี้ไว้ก่อนนะคะ หากท่านมีการระบุเลขที่โปรโมชั่นลงไป ระบบจะทำการอัปเดตโปรโมชั่นที่ท่านเคยสร้างไว้แล้วให้ค่ะ ช่อง C เป็นการระบุชื่อสาขาที่ท่านต้องการจัดโปรโมชั่น หากท่านต้องการจัดทุกสาขาระบุ All ได้เลยค่ะ ช่อง D เป็นการระบุกลุ่มลูกค้าที่ต้องการจัดโปรโมชั่น หากต้องการจัดโปรโมชั่นที่ตั้งไว้กับทุกกลุ่มลูกค้าให้ระบุ All ได้เลยค่ะสำหรับช่อง E ช่อง F ช่อง G จะเป็นการระบุวันที่ต้องการเริ่มโปรโมชั่น จนถึงวันสิ้นสุดโปรโมชั่น และระบุวันจัดส่งสินค้าค่ะ ในการระบุวันจัดส่งท่านต้องระบุวันเดือนปีโดยใส่เครื่องหมายอัญประกาศเดียว โดยปีที่ระบุนั้นจะต้องเป็นปีแบบพุทธศักราชเพื่อให้ระบบอ่านค่าได้ค่ะ ช่อง H ช่อง I ช่อง J นะคะ ให้ท่านระบุรายละเอียดต่างๆของโปรโมชั่นตามที่ท่านต้องการได้เลยค่ะ ในช่อง K ให้ระบุบาร์โค้ดสินค้าของท่านที่ท่านมีอยู่ในร้านค้า ช่อง L ให้ทำการระบุจำนวนชิ้นที่ต้องการจัดโปรโมชั่นแบบ combo set ค่ะ ช่อง M ให้ท่านระบุราคาขายของสินค้าแต่ละบรรทัด จากจำนวนชิ้นที่กำหนดไว้ในช่อง L ข้อมูลในช่อง M นี้จะเป็นการระบุว่าโปรโมชั่น combo set จะขายรวมกันเป็นราคากี่บาท ตัวอย่างเช่น โปรโมชั่นนี้ประกอบไปด้วยสินค้า สาม ชนิดอย่างละ หนึ่ง ชิ้น ราคาทั้งหมด หกพัน บาทค่ะ จากนั้นให้ท่านทำการกดบันทึกและกลับไปที่หน้าจอการใช้งาน จากนั้นกดปุ่ม Import ได้เลยค่ะ ให้ท่านเลือกประเภทโปรโมชั่น จากนั้นเลือกไฟล์ที่ท่านได้เตรียมไว้ ทำการกดปุ่มตรวจสอบข้อมูลเพื่อนำข้อมูลเข้าระบบ หากตรวจสอบผ่านก็กดนำเข้าได้เลยค่ะ โปรโมชั่นที่ท่านทำการตั้งค่าไว้ก็จะเข้าระบบให้เรียบร้อยเลยค่ะ ซึ่งท่านสามารถไปดูข้อมูลที่นำเข้าระบบได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ รายละเอียดต่างๆที่ท่านทำการกรอกข้อมูลไปก็จะแสดงอยู่ในระบบ รวมถึงรายการสินค้าและราคาของโปรโมชั่นด้วยค่ะ ต่อไปเป็นการสร้าง Template โปรโมชั่นของแถมนะคะ ให้ท่านทำการเปิด Template ที่ท่านได้ดาวน์โหลดไว้ออกมาค่ะ ทำการกรอกข้อมูลตั้งแต่ช่อง A จนถึงช่อง J ซึ่งวิธีการกรอกนะคะ เหมือนกับการสร้างโปรโมชั่นแบบ combo set เลยค่ะ โดยเริ่มต้นจากสร้างชื่อโปรโมชั่น สาขาที่จัดโปรโมชั่น กลุ่มลูกค้า วันที่ต้องการใช้งาน และรายละเอียดโปรโมชั่นค่ะ จากนั้นให้ท่านเริ่มที่ช่อง K นะคะ กรอกบาร์โค้ดของสินค้าที่ต้องการจัดโปรโมชั่น หากมีมากกว่า หนึ่ง รายการ ให้ท่านนะคะ กรอกข้อมูลช่อง A จนถึงช่อง J เหมือนกันทั้งสองบรรทัดตามตัวอย่างเลยค่ะส่วนช่อง L นะคะ กรอกจำนวนสินค้าที่ต้องการจัดโปรโมชั่น ช่อง M เป็นการกรอกบาร์โค้ดสินค้าที่ต้องการใช้เป็นของแถมค่ะ หากมีมากกว่า หนึ่ง รายการ ในช่อง A จนถึงช่อง J ให้ท่านใส่ข้อมูลเหมือนกันทั้งสองบรรทัดตามตัวอย่างได้เลยค่ะ ในช่อง N เป็นการระบุจำนวนของของแถมที่ท่านต้องการแถมในโปรโมชั่นนะคะ ช่อง O ท่านกรอกราคาที่ต้องการจัดโปรโมชั่น โดยราคาที่ระบุนั้นจะเป็นราคาขายของโปรโมชั่นทั้งโปรโมชั่นตัวอย่างนะคะ หากท่านกรอกข้อมูล ห้าพัน บาททั้งสองบรรทัด ราคาขายของโปรโมชั่นนี้จะอยู่ที่ ห้าพัน บาทค่ะเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำการกดบันทึกและกลับไปที่หน้าจอการใช้งาน ทำการกดปุ่ม Import และเลือกประเภทโปรโมชั่นของแถมให้ท่านเลือกไฟล์ที่เตรียมไว้แล้วกดตรวจสอบข้อมูลเพื่อนำข้อมูลเข้าระบบได้เลยค่ะ หากนำเข้าผ่านให้ท่านกดปุ่มนำเข้าได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้รายละเอียดโปรโมชั่นของแถมก็เข้าระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ รายละเอียดต่างๆที่กรอกไปนั้นจะถูกนำเข้าระบบทั้งรายการสินค้าเลยค่ะ ตัวอย่างก็จะเป็นแบบที่แสดงบนหน้าจอ รายการที่เราใส่เข้าไปมีสองรายการใช่ไหมคะ จะเห็นรายการราคาสินค้า ห้าพัน บาท สินค้าที่แถมหนึ่งรายการ เพียงเท่านี้การนำเข้าโปรโมชั่นของแถมก็สำเร็จแล้วค่ะ ต่อไปเป็นการสร้าง Template โปรโมชั่นแบบซื้อมากถูกกว่านะคะ ให้ท่านทำการเปิด Template ที่ได้ดาวน์โหลดไว้ได้เลยค่ะ การกรอกข้อมูลตั้งแต่ช่อง A จนถึงช่อง J วิธีการกรอกก็เหมือนกับการใช้งานสองโปรโมชั่นที่ได้กล่าวมาข้างต้นเลยนะคะ แต่ในช่อง K นั้นให้ท่านกรอกบาร์โค้ดของสินค้าที่ต้องการจัดโปรโมชั่น หากมีมากกว่า หนึ่ง รายการแล้วแล้วก็ให้ใส่ข้อมูลช่อง A ถึงช่อง J เหมือนกันทั้ง สาม บรรทัดตามตัวอย่างเลยค่ะ ช่อง L นะคะ กรอกเงื่อนไขการซื้อโปรโมชั่นจากตัวอย่างนะคะ ใส่เลข สาม และเลข หก เอาไว้ หมายความว่าซื้อสินค้า สาม ชิ้นขึ้นไปจะได้ราคา step ที่ หนึ่ง ซื้อ หก ชิ้นขึ้นไป เพื่อจะได้ราคา step ที่ สอง ค่ะสำหรับในช่อง M นะคะ กรอกราคาที่ต้องการขายใน step ที่ หนึ่ง ตามด้วยเครื่องหมายลูกน้ำและราคาของ step ที่ สอง ค่ะ ตรงส่วนนี้นะคะ ให้ท่านระบุเป็นทศนิยม สอง ตำแหน่ง เพื่อให้ระบบอ่านค่าราคาได้ จากนั้นกดบันทึกแล้วกลับไปที่หน้าจอการใช้งานอีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้ท่านกดปุ่ม Import เลือกประเภทโปรโมชั่นซื้อมากถูกกว่า แล้วเลือกไฟล์ที่ท่านได้เตรียมไว้ และกดตรวจสอบข้อมูล หากนำเข้าผ่านให้ท่านกดปุ่มนำเข้าได้เลยค่ะ เมื่อระบบได้นำเข้าโปรโมชั่นซื้อมากถูกกว่าเรียบร้อยแล้ว ข้อมูลที่นำเข้าผ่าน Template จะถูกนำมาแสดงในระบบรวมถึงเงื่อนไขต่างๆด้วยนะคะตัวอย่างเช่น ซื้อ สาม ชิ้นขึ้นไปราคาเท่าไหร่ ซื้อ หก ชิ้นขึ้นไป ได้ราคาเท่าไหร่ค่ะ ขอบอกไว้นิดนึงนะคะ การเพิ่มโปรโมชั่นผ่าน Template จะยังไม่สามารถเพิ่มรูปภาพได้ค่ะ ท่านสามารถที่จะเพิ่มรูปภาพโปรโมชั่นเพื่อความน่าสนใจได้โดยดูจากรายการโปรโมชั่นนะคะ ให้ท่านเลื่อนไปทางด้านขวา จากนั้นกดปุ่มอัปโหลดรูปภาพ และนำภาพเข้าตามโปรโมชั่นที่ท่านต้องการได้เลยค่ะ เมื่อเพิ่มรูปภาพเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านกดปุ่มเปิดการใช้งาน เท่านี้โปรโมชั่นที่สร้างไว้ก็พร้อมใช้งานแล้วค่ะ หลังจากเปิดการใช้งานโปรโมชั่นแล้ว ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าจอฝั่งคนซื้อกันนะคะ ต่อไปเราจะไปดูรายละเอียดการแสดงผลของแต่ละโปรโมชั่นกันค่ะ โปรโมชั่น combo set ระบบจะแสดงรายการสินค้าที่ถูกจัดอยู่ใน combo set นั้นๆ โปรโมชั่นของแถม ระบบจะแสดงรายการร้านค้าที่อยู่ในโปรโมชั่นของแถมและรายการของแถมค่ะ ที่การสร้างโปรโมชั่นสุดท้ายนะคะ โปรโมชั่นแบบซื้อมากถูกกว่า ระบบจะแสดงรายการสินค้าที่ถูกจัดไว้ในโปรโมชั่นทั้งหมดให้ค่ะ หากมีหลายรายการท่านสามารถกดค้นหาได้จากแถบด้านบนตรงนี้เลยนะคะสำหรับในการเลือกซื้อสินค้า ระบบจะแจ้งเงื่อนไขที่ลูกค้าจะต้องซื้อเพื่อที่จะได้ส่วนลดเพิ่มเติมค่ะ จากตัวอย่างนะคะ หากลูกค้าต้องซื้อเพิ่มขึ้นอีก สาม ชิ้น ราคาที่แสดงจะเปลี่ยนไปทันที และระบบจะแสดงเงื่อนไขถัดไป เพื่อให้ลูกค้าของท่านได้รับส่วนลดเพิ่มขึ้นตามลำดับค่ะ โดยสามารถเลือกสินค้าคนละรายการเพื่อรวมจำนวนได้นะคะ หากท่านมีรูปภาพให้ทำการใส่ข้อมูลลงไป บอกเลยว่าตรงส่วนนี้ช่วยเพิ่มความน่าสนใจของโปรโมชั่นได้ดีทีเดียวเลยค่ะสำหรับ อี พี นี้เป็นการใช้งาน Template ในการสร้างโปรโมชั่นแต่ละประเภท เพื่อตอบโจทย์การขายสินค้าของโรงงานซึ่งการใช้งาน Template จะยังมีอีก สอง ประเภทนะคะ หากท่านมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสแกน คิว อาร์ Code นี้เพื่อสอบถามเจ้าหน้าที่ผ่านทาง ไลน์ Official ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใน อี พี ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำอีกหนึ่งฟังก์ชันสุดพิเศษของ Allkons M นะคะ บอกเลยว่าได้นำชีวิตการทำงานจริงๆ ของการซื้อขายวัสดุก่อสร้าง มาใช้งานบนแพลตฟอร์มออนไลน์เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ ฟังก์ชันนี้นะคะ คือการจัดการคำขอใบเสนอราคา หรือจัดการ บี โอ คิว ที่เราได้รับจากลูกค้านั่นเองค่ะ จากภาพด้านบนหน้าจอที่แสดงให้เห็นนะคะ เป็นฝั่งลูกค้าของท่าน ซึ่งลูกค้าของท่านสามารถขอใบเสนอราคามายังร้านค้าของท่านได้ เพื่อทำการต่อรองราคา หรือจะขอส่งรายการเพื่อให้ร้านค้าเลือกสินค้าที่มีสเปคตาม บี โอ คิว ที่ลูกค้าต้องการใช้งานได้ค่ะ ซึ่งลูกค้านะคะสามารถขอใบเสนอราคาจากการกดปุ่มขอใบเสนอราคาตรงนี้ค่ะ คราวนี้เรากลับมาดูที่หน้าจอการใช้งานของฝั่งร้านค้าของเรากันบ้างนะคะ เมื่อร้านค้าของท่านได้รับคำขอใบเสนอราคาจากลูกค้าแล้ว ร้านค้าสามารถจัดการคำขอที่ได้รับ โดยเข้าไปที่จัดการคำขอลูกค้าตรงนี้นะคะแล้วเข้าไปที่เมนูย่อยจัดการคำขอใบเสนอราคา ระบบก็จะแสดงรายการคำขอที่ได้รับจากลูกค้า รวมถึงรายละเอียดต่างๆตามหน้าจอนี้เลยค่ะ หากร้านค้าไหนที่ต้องการทำใบเสนอราคากลับไปให้ลูกค้านะคะ ให้กดปุ่มทำใบเสนอราคาตรงนี้ได้เลยค่ะ โดยขั้นตอนการทำใบเสนอราคา บอกเลยว่าไม่ยุ่งยากเลยนะคะ มีด้วยกันแค่สี่ขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่ง เลือกอายุใบเสนอราคา ขั้นตอนที่สอง ตรวจสอบรายการสินค้าและกำหนดราคาขาย ตรงนี้ระบบจะแสดงส่วนต่างที่ท่านทำการเสนอให้กับลูกค้าให้ด้วยค่ะ ขั้นตอนที่สาม จัดการข้อมูลการจัดส่ง เมื่อเข้าไปตรวจสอบข้อมูลทุกอย่างแล้วให้ท่านกดบันทึก หากท่านบังเอิญกรอกข้อมูลไม่ครบถ้วน ระบบนะคะก็จะพาท่านกลับมากรอกข้อมูลให้ครบอีกครั้งหนึ่งค่ะ และในขั้นตอนที่สี่นะคะ เมื่อบันทึกข้อมูลครบถ้วนแล้วให้ท่านกดปุ่มบันทึกใบเสนอราคา เพื่อส่งขออนุมัติได้เลยค่ะ หลังจากบันทึกใบเสนอราคาแล้วนะคะ ให้ท่านไปที่เมนูจัดการใบเสนอราคา และกดปุ่มส่งขออนุมัติใบเสนอราคา โดยระบบของเรานะคะจะให้ท่านเลือกได้ว่าท่านต้องการให้ใครเป็นผู้อนุมัติใบเสนอราคาค่ะเมื่อท่านส่งขออนุมัติแล้วระบบจะแจ้งไปยังผู้ที่ต้องอนุมัติราคา เพื่อทำการอนุมัติใบเสนอราคานั้น หลังจากนั้นกดยืนยัน ในฝั่งผู้ที่ต้องอนุมัติใบเสนอราคานะคะ ต้องเข้ามาที่เมนูอนุมัติใบเสนอราคาค่ะ หากต้องการตรวจสอบข้อมูล ให้ท่านกดปุ่มรายละเอียดตรงนี้นะคะหากต้องการแก้ไข ท่านสามารถกดปุ่มแก้ไขตรงนี้ได้ทันทีเลยค่ะ เมื่อทำการตรวจสอบข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดปุ่มอนุมัติได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ระบบจะแจ้งไปยังฝ่ายขายเพื่อส่งใบเสนอราคาให้กับลูกค้าของท่านให้ท่านนะคะ กลับไปที่เมนูจัดการใบเสนอราคา หากท่านตรวจสอบรายละเอียดเรียบร้อยแล้ว กดปุ่มส่งให้ลูกค้าได้เลยค่ะ เมื่อร้านค้ากดส่งใบเสนอราคาให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าก็จะได้รับข้อมูล โดยลูกค้านะคะ จะต้องเข้าไปที่ฟังก์ชันขอใบเสนอราคา และกดที่ใบเสนอราคาค่ะ ลูกค้าถึงจะเห็นรายละเอียดใบเสนอราคาที่ร้านค้าส่งมาให้ เมื่อลูกค้ากดดูรายละเอียดแล้ว หากลูกค้าตกลง ลูกค้าก็สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ทันทีค่ะ กลับมาที่หน้าจอฝั่งร้านค้ากันอีกครั้งนะคะ หากกรณีที่ท่านได้ทำการติดต่อกับลูกค้าเอง และมีการขอใบเสนอราคากันทางโทรศัพท์ หรือช่องทางอื่นๆ ตรงส่วนนี้ท่านสามารถสร้างใบเสนอราคาให้กับลูกค้าในแพลตฟอร์ม Allkons M ได้เช่นกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ท่านไปที่เมนูย่อย จัดการใบเสนอราคา จากนั้นกดปุ่มสร้างใบเสนอราคา และเลือกสาขาร้านค้าของท่านที่ท่านต้องการเสนอราคาให้กับลูกค้าค่ะ ขั้นตอนที่สอง กำหนดอายุใบเสนอราคา ขั้นตอนที่สาม เลือกลูกค้า หากมีข้อมูลอยู่ในร้านค้าแล้ว ให้ท่านกดเลือกได้จากหน้าจอเลยนะคะ แต่หากยังไม่มีข้อมูล ให้ท่านกดปุ่มเพิ่มลูกค้าจากการค้นหาตรงนี้นะคะ และเลือกลูกค้าที่ท่านต้องการเสนอราคาให้ และท่านยังสามารถค้นหาจากรายชื่อลูกค้าหรือข้อมูลอื่นๆได้อีกด้วยนะคะ ขั้นตอนที่สี่ เลือกรายการสินค้าหรือโปรโมชั่นเพื่อเสนอแก่ลูกค้า จากนั้นกดตรวจสอบรายละเอียดของรายการสินค้าและราคาที่ท่านต้องการเสนอให้กับลูกค้าในขั้นตอนที่ห้านะคะจัดการข้อมูลการจัดส่ง โดยท่านจะต้องเพิ่มการจัดส่งอย่างน้อยหนึ่งครั้ง และทำการกรอกรายละเอียดการจัดส่งให้ครบถ้วน เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ท่านกดบันทึกข้อมูลการจัดส่ง แล้วเลือกวิธีชำระเงิน และกดบันทึกเพื่อสร้างแบบร่างในการส่งอนุมัติต่อไปค่ะ เมื่อท่านสร้างใบเสนอราคาเสร็จแล้วนะคะ ให้ท่านส่งขออนุมัติและทำการเลือกผู้อนุมัติ จากนั้นให้ทำเหมือนกระบวนการที่ได้กล่าวมาข้างต้น ซึ่งผู้ต้องทำการอนุมัติจะต้องเข้ามาทำการอนุมัติก่อนนะคะ หากใบเสนอราคาได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้ว ผู้ขายสามารถส่งใบเสนอราคาให้ลูกค้าเปิดออเดอร์ได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถสร้างใบเสนอราคาให้กับลูกค้าได้แล้วนะคะ เมนูการจัดการใบเสนอราคานี้เรียกได้ว่ายกชีวิตการทำงานจริงมาอยู่บนระบบเพื่อให้ง่ายต่อการจัดการและสื่อสารกับลูกค้าเลยนะคะ หากท่านมีข้อสงสัยเพิ่มเติม ท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code นี้เพื่อสอบถามเจ้าหน้าที่ผ่าน ไลน์ Official ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ในการซื้อขายวัสดุก่อสร้างนั้น ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าการใช้วงเงินเครดิตเป็นเรื่องปกติ และเป็นสิ่งจำเป็นในการทำงานก่อสร้าง สำหรับ อี พี นี้จะขอแนะนำฟังก์ชันวงเงินเครดิตที่จะช่วยให้ท่านมีเครื่องมือในการปล่อยวงเงินเครดิต และติดตามการใช้งานวงเงินเครดิตของลูกค้าได้ค่ะ ภาพที่แสดงให้ท่านเห็นบนหน้าจอนี้เป็นภาพของทางฝั่งลูกค้าของท่านนะคะ ทางลูกค้าของท่านสามารถที่จะขอวงเงินเครดิตกับร้านค้าของท่านได้ ผ่านเมนูวงเงินเครดิตของฉันค่ะ เรากลับมาที่หน้าจอของฝั่งร้านค้ากันบ้างนะคะ ร้านค้าของท่านสามารถเปิดใช้งานวงเงินเครดิตให้กับลูกค้าของท่านได้ ด้วยการไปที่เมนูวงเงินเครดิตตรงนี้ค่ะ และเลือกเมนูย่อยวงเงินเครดิตของร้านค่ะสำหรับวิธีการเปิดใช้งานวงเงินเครดิตมี ห้า ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งกดปุ่มสร้างวงเงินเครดิต ขั้นตอนที่สองกำหนดวงเงินเครดิตรวมของร้าน ขั้นตอนที่สาม เลือกกลุ่มลูกค้าที่ท่านต้องการปล่อยวงเงินเครดิต โดยสามารถเลือกได้ว่าจะปล่อยวงเงินเครดิตให้กับลูกค้าไหนบ้าง เช่น บุคคลธรรมดาเพียงอย่างเดียว หรือนิติบุคคลเพียงอย่างเดียว หรือจะให้ทั้งสองกลุ่มก็ได้ค่ะ ขั้นตอนที่สี่กำหนดนโยบายการปล่อยเครดิตของร้านค้า ในส่วนนี้หากท่านไม่มี ก็สามารถกดปุ่มบันทึกได้เลยค่ะ และในขั้นตอนที่ห้า กำหนดเอกสารของลูกค้าที่ท่านต้องการตรวจสอบ และยืนยันการขอวงเงินเครดิต โดยท่านนะคะสามารถเลือกใช้งาน หรือไม่ใช้งานเอกสารแต่ละชนิดได้ตามที่ท่านต้องการเลยค่ะ รวมถึงในกรณีที่ท่านมีเอกสารภายในที่ต้องการให้ลูกค้าตอบกลับมา ท่านสามารถกดปุ่มเพิ่มเอกสาร ตั้งชื่อเอกสารและอัปโหลดไฟล์เข้าไปได้เลยนะคะ โดยระบุว่าบังคับหรือไม่บังคับได้เช่นกันค่ะ เมื่อร้านของท่านนะคะ ตั้งค่าทั้ง ห้า ขั้นตอนเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าจึงจะสามารถขอวงเงินเครดิตกับโรงงานของท่านได้ หลังจากที่ทางโรงงานได้ตั้งค่าวงเงินเครดิตเรียบร้อยแล้ว เมื่อท่านได้รับคำขอการใช้วงเงินเครดิตจากลูกค้า ทางโรงงานนะคะ สามารถพิจารณาคำขอโดยการไปที่เมนูคำขอวงเงินเครดิตค่ะ ตรงส่วนนี้นะคะท่านจะเห็นรายการและรายละเอียดการขอวงเงินเครดิตกับทางโรงงานของท่านค่ะ หากท่านต้องการพิจารณาวงเงินเครดิต สามารถทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง กดปุ่มพิจารณาคำขอ ขั้นตอนที่สอง ตรวจสอบรายละเอียดของลูกค้า จากนั้นเลื่อนลงไปด้านล่างจะเป็นในขั้นตอนที่สามนะคะ ให้ตรวจสอบเอกสารประกอบการขอวงเงินเครดิต โดยท่านสามารถดาวน์โหลดเอกสารออกมาเพื่อตรวจสอบข้อมูล และจัดเก็บในฐานข้อมูลของท่านได้เลยค่ะ หากตรวจสอบข้อมูลแล้วให้ท่านกดปุ่มอนุมัติทีละรายการนะคะ และขั้นตอนที่สี่ พิจารณาวงเงินเครดิต ให้ท่านเลื่อนลงมาด้านล่างกดปุ่มตรวจสอบ จากนั้นท่านก็จะสามารถพิจารณาวงเงินเครดิตของลูกค้า โดยเป็นการแจ้งลูกค้ากลับไปนะคะ ว่าท่านต้องการให้ลูกค้าทำการแก้ไขหรือท่านปฏิเสธ หรือยืนยันการขอวงเงินเครดิตของลูกค้าค่ะ หากท่านกดยืนยันวงเงิน การขอวงเงินเครดิตของลูกค้าก็จะเสร็จสมบูรณ์นะคะ ลูกค้าของท่านก็จะสามารถซื้อสินค้าจากร้านค้าของท่านโดยใช้วงเงินเครดิตได้ค่ะ เมื่อมีการใช้วงเงินเครดิต ท่านสามารถดูภาพรวมการใช้วงเงินเครดิตได้ด้วยนะคะ โดยไปที่เมนูภาพรวมวงเงินเครดิต ระบบก็จะแสดงรายการการปล่อยวงเงินเครดิตทั้งหมด และการใช้วงเงินเครดิตของลูกค้าของท่านค่ะ หากท่านต้องการดูรายละเอียด ให้ท่านไปที่เมนูย่อยรายการใช้วงเงินเครดิต ระบบจะแสดงหน้าจอการใช้งานวงเงินแบบรายลูกค้า ท่านสามารถจัดการและติดตาม ดูวันครบกำหนดชำระเงินแต่ละรายการได้จากหน้าจอนี้ค่ะ หากลูกค้ามีการชำระเงินเข้ามา ท่านสามารถยืนยันการชำระเงินด้วยการกดดูรายละเอียด ท่านก็จะเห็นรายละเอียดการชำระเงินของลูกค้า ให้ท่านกดปุ่มดูรายละเอียดได้เลยค่ะ หากตรวจสอบข้อมูลการชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ท่านกดปุ่มอนุมัติเพื่อเป็นการยืนยันการชำระเงิน เมื่อท่านอนุมัติการชำระเงินแล้ว ระบบจะปรับยอดหนี้ให้กลายเป็นศูนย์ค่ะ และเมื่อดูที่ภาพรวมการใช้วงเงินเครดิต วงเงินเครดิตของท่านก็จะถูกปรับตามยอดหนี้คงเหลือของลูกค้าของท่านเช่นกัน เป็นยังไงกันบ้างคะ เครื่องมือการใช้งานวงเงินเครดิตของ Allkons M เรียกได้ว่าเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้การทำงานของท่านสะดวกสบาย และจัดการข้อมูลอย่างเป็นระบบมากขึ้นใช่ไหมคะ หากท่านมีข้อสงสัยเพิ่มเติม ท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code นี้เพื่อสอบถามเจ้าหน้าที่ผ่าน ไลน์ Official ได้เลยค่ะสำหรับ อี พี นี้ สวัสดีค่ะ